สวัสดีค่ะ พบเจอกันเช่นเดิมเช่นเคยค่ะ น้องไอด้าแสนซนกับพลายนำโชคนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ให้น้องด้วยนะคะ ช่องเปิดใหม่จ้า ยังมีผู้ติดตามน้อยมากนะคะ ฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะคะ ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะ ตอนนี้น้องกำลังอาบน้ำตอนเย็นนะคะ รอบเย็น เดี๋ยวให้น้องอาบน้ำเสร็จนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องกินแตงกวาคุณแม่วันนี้เอาแตงกวามาให้คุณน้องนะคะ น้องไอด้า ให้น้องอาบน้ำก่อน อันนี้ย้อนแสงแน่นอนเลยเนาะ เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา ยืนนิ่งเลยยืนนิ่งยืนนิ่ง หนูอาบน้ำแล้วหนูสวยไหมคะ หลังจากเหน็ดเหนื่อยนะคะ วันนี้ วันที่ 14 กุมภานะคะ วันแห่งความรักมอบความสุขนะคะ ให้กับท่านนักท่องเที่ยวหลายๆท่านนะคะ คุณแม่ก็ให้รางวัลน้องสักหน่อย โอ้ยดูอมมือ เด็กน้อยขี้อมมือ ไหนทักทายกันหรือยังวันนี้สวัสดีค่ะก่อนแล้ว จ้าจ๋าก่อนจ้าจ๋าแม่ก่อน หิวหรือยังหิวยังหิวยัง หนูหิวยังลูก งาพ่อเทให้ เทใส่ครูให้น้องหน่อย พอเทให้นี่เป็นแตงกวาที่คุณแม่ล้างเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ให้รางวัลกับเด็กดีวันนี้
มีคนสันด้วยเหรอ
ดูเสียง โอ้ย หิวเหรอคะ โอ้ยไม่เอาอ้อยแล้ว หนูไม่กินอ้อย หนูจะกินแตงกวาก่อน โอ้ยกินใหญ่เลยนะคะ อุ้ย ค่อยๆเคี้ยวลูก ค่อยๆค่อยๆ นานหล่นแล้ว เบาๆก็ได้ ไม่มีใครแย่งหนูหรอก ขอบคุณนะคะ คุณแม่ต้องขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ทุกกำลังใจที่ส่งมาให้ครอบครัวน้องไอด้านะคะ ที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจนะคะ ที่ เข้ามาติดตามใหม่นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ยังไงคุณแม่ก็ต้องฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ติดตามนะคะ เข้าที่ท่านที่เข้ามาชมที่ยังไม่ได้ติดตามนะคะ ขอความกรุณานะคะ กดติดตามให้คุณแม่กับน้องไอด้าด้วยนะคะ ช่องน้องไอด้าแสนซนกับพลายนำโชคค่ะ น้องไอด้าเป็นช้างเพศเมียนะคะ หรือช้างพังนะคะ ตอนนี้อายุจะ8 ปีแล้วนะคะ ส่งกำลังใจมาให้น้องไอด้านะคะกับครอบครัวแสนซนนะคะ กันเยอะๆนะจ๊ะ น้องไอด้ารอกำลังใจจากแม่ๆพ่อๆ FC ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่นะคะ อุ้ยไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบใจเย็นๆ โยนเอาโยนเอาเลย หมดหรือยังเอ่ยหมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะคะ หมดแล้ว หมดแล้วทำไงกินน้อยต่อ เดี๋ยวเราพ่อควานมาเก็บเอา ถังนะคะ ไม่มีแล้วไม่มีแล้วกินอ้อยต่อเลย เอาหันหน้าหนีแล้ว อุ้ยแมวอ้อยนะคะเก็บอ้อยโยนไปข้างหลังแล้ว หนูไม่อยากกินอ้อยอยากกินแตงกวาแตงกวาหมดแล้วอ่ะ หมดแล้ว เดี๋ยววันหลังแม่เอามาให้ใหม่อิ่มยัง หนูไม่อิ่มแต่มันหมดอ่ะ จับแล้วจับอีก หาแล้วหาอีกก็ไม่มี ตัวเลือกสุดท้ายก็คืออ้อย หาอีกแล้ว อ้อถังออกนะพ่อ อ้าว เพิ่งอาบน้ำมาใหม่ๆนะคะ เล่นดินแล้ว เป็นการคลายเครียดอีกวิธีหนึ่ง เป็นการไล่มดไล่ยุงไล่ความเครียด
รากเต้าเลย เดี๋ยวลมนั้นมาทำไมมันร้อน
ว้าพ่อขวัญหอบหญ้านะคะมาให้น้องหอบใหญ่เลย ตามด้วยอ้อย สำหรับคลิปนี้นะคะ คุณแม่ต้องขอลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวปล่อยให้น้องนะคะ ได้กิน หญ้าตามอัธยาศัยของน้องนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณแม่ต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ให้ช่องน้องไอด้านะคะ กับพลายนำโชคด้วยนะคะ ขอกำลังใจจากแม่ๆนะคะพ่อๆ FC แล้วก็ท่านผู้ชมที่เข้ามาชมทุกๆท่านด้วยนะคะ ช่วยดันช่องน้องนะคะ ให้มีรายได้เข้ามานะคะ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณจากใจค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ คุณแม่ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ